สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามา เบิ่ง หรือว่ามาเที่ยวถ้ำ วัดถ้ำกลองเพล <laughs> อยู่จังหวัดหนองบัวลำภูเรานี่ล่ะ วันหยุดวันหยังก็มา ไหว้หลวงปู่ขาวเด้อครับเด้อ อยู่วัดนี่ล่ะ คนก็ ทยอยเข้ามากราบไหว้อยู่ นี่ก็ทางขึ้นของเพิ่นเข้าไปในถ้ำ อันนี้คือสิเป็นหม้องนั่นเพิ่นดอก ย่างเข้ามาทางพี่ก็ เพิ่นให้ถอดรองเท้าเด้อครับเด้อ ถอดรองเท้าแถวนี้ล่ะ เพิ่นบ่ให้ใส่ขึ้นไป มาก็สิมาพ้อ วัด ก็สิมาพ้อวัด พระสังกัจจายน์ แล้วก็ย่างขึ้นบันไดไป ไผสิมากราบไหว้พระสังกัจจายน์ขอพรขอหยังก็มา สิได้ร่ำรวย นี่ก็หม้องไหว้สักการะอีกหม้องหนึ่ง ก่อนที่ขึ้นเข้าไปในถ้ำ ก็ย่างขึ้นไปล่ะครับ คนก็พากันมา เที่ยวมาไหว้สักการะพาลูกพาเต้ามา บางคนก็ ตีฆ้อง ให้มัน อิหยังล่ะเพิ่นว่า ให้มันเสียงกังวานดีเนี่ยก็มีรูปถ่ายของหลวงพ่อนั่นหลวงพ่อนี่อยู่ นี่ครับ เข้ามาฮอดก็มาพ้อหม้องลานหม้องนี้ละ เป็นอุโมงค์ เพิ่นก็สิปูหินอ่อนเงาดี นี่ มีพระพุทธรูปให้สักการะ เย็นดีครับ เย็นดี เข้ามา นี่เป็นรูปถ่ายหลวงปู่หยังบุนี่ก็ได้ หลวงปู่ขาวบ่ <laughs> ผมก็หัวแต่มาผมก็บ่รู้ <laughs> นี่ โอ้ มันก็สิอยากมืดมืดจักหน่อยครับ มันย้อนแสง ผมบ่มีไฟมัน เออ นี่ก็มี เพิ่นเขียนอิหยังไว้ล่ะ อ่านเอา <laughs> นี่ อันนี้คนก็บ่หลายปานใด แต่ก็เป็นช่วงวันหยุดอยู่ นี่สวยงาม สูงเพิ่นก็เฮ็ดไฟสปอตไลต์ไว้ ยามมันมืดเพิ่นก็สิเปิด มื้อนี้มีแดดอยู่ คนก็มาหาขอพรขอโชคขอลาภบ่ <laughs> มันก็สิมีช่องหม้องนี้ก็ทะลุกันล่ะครับ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งอีกที เพิ่นสิพาย่างไปข้างหลังบ่ มันเป็นจั่งใด มันก็มีทางมีบันไดไปอยู่ครับ ข้างหลังถ้ำหม้องนี้ อาจสิย่างไปชมวิวชมหยัง มันมีต้นไม้ต้นหยังให้เบิ่งหลายอยู่ ย่างขึ้นไปบันไดเนี่ย ช่วงข้างหลังมันเด้อครับ เบิ่งหินเบิ่งหยังไป หินก็เก่าแก่ หมู่นี้มันก็สิเป็นทางย่างไปอยู่ มีก้อนหินตั้งอยู่ ก็สิมีรูปอิหยังบุนี่ <laughs> ย่างมาเนี่ยข้างหลังก็มีต้นไม้ต้นหยังให้เบิ่ง เย็นดีครับ ถึงสิแดดร้อนก็เย็นดี มีทางย่างดี อยากไปถ่ายรูปถ่ายวิวหยังก็พากันย่างมาข้างหลังนี่ครับ มันสิร่มเย็นดีว่าซั่นเถาะ เมื่อยก็นั่งพักนั่งเซาเมื่อย เบิ่งต้นไม้ใหญ่ คือสิหลายปีแล้วต้นไม้ ต้นไม้ต้นนี้แหม อันนี้ก็สิมีห้องน้ำ คือสิเป็นห้องน้ำพระดอก ห้องน้ำของผู้มานั่นก็สิอยู่ข้างล่างพู้นล่ะ นี่เพิ่นก็กำลังเฮ็ดหยังนี่ ต้นไม้ก็ต้นนี้ก็ใหญ่สูง แล้วมีต้นอิหยังพันอยู่นำเต็มอยู่ ร่มเย็น ก็มืดอยู่ ผมส่องขึ้นไปแหงนหน้าก็ได้ กล้องผมก็บ่แจ้ง นี่ย่างมาก็มานั่งพักผ่อนอยู่นำหมู่นี่ ร่มเย็น ย่างมาข้างก้อนหินนู่นนี่แหละ มีต้นไม้ต้นหยังสวยงามให้เบิ่งนี่ย่างทะลุออกมาข้างหลังเด้อครับนี่ ข้างหลังมันก็สิมีรถขึ้นมาฮอดพี่ได้อยู่เด้ครับนี่เขาเจ้ามาจอดซื่อๆมันอาจสิมีกุฏิพระเฮ้ยสิแม่นกุฏิพระนั่นล่ะ <laughs> รถเขาเจ้ามาจอดอยู่แถวนั้นนี่ทางขึ้นมาครับมาจอดอยู่ช่วงข้างหลังนี่ครับช่วงข้างหลังของของถ้ำอ่ะผมก็บ่ได้ขึ้นมาทางพี่ ผมก็ย่างย้อนมาข้างหลังแล้วมาเขาเจ้าก็สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไว้ย้อนลงมาอีกมันก็สิเขาเจ้าสิเฮ็ดอิหยังบุไว้น่ะเป็นศาลหรือเจดีย์หยังสีขาวๆเฮ็ดใหม่ท่าทางสิเฮ็ดใหม่อยู่ดอกต้นไม้ใหญ่ก็หลายร่มเย็นท้องฟ้าก็แจ่มใสอยู่มื้อนี้เป็นตามาย่างอยู่ดอกถึงสิแดดก็ร่มเย็นมาวัดเนาะ <laughs> ย่างอ้อมลงมาทางพี้ก็ เรื่อยๆ ผมก็สิย่าง ลัดกลับไป ทางเส้นนี้ เส้นเก่าที่ที่ย่างขึ้นมา อันนี้คือสิเป็นกุฏิพระ แล้วกำลังสร้าง เห็นพวกอิหยังกองกันอยู่ ย่างอ้อมมาก็สิมาพ้อหม้อง ทางเก่าผมย่างขึ้นมานั่นล่ะ ถอดรองเท้าเดะครับ ผมมาย่างหม้องนี้เจ็บตีนว่าซั้น พู้นก็สิมีเด็กน้อย กับครอบครัวพากันมาเที่ยว พ่อแม่ พี่น้อง มาเป็นกลุ่ม มาเที่ยว นี่ล่ะมาไหว้สักการะหลวง ขาวนี่ล่ะ ปู่ขาวน่ะ เพิ่นเพิ่นแอกใส่กล้อง นี่เขามากลุ่มนี้ล่ะครับ เขาเจ้าก็ถ่ายรูป เป็นที่ระลึกเอ้ย หนึ่งสองสามแชะ ว่าซั้น ผมก็สิลง ย้อนกลับคืนทางเก่าล่ะครับ
ถ่ายหลายที่นะ
กลับไป ห้องโถงล่ะ ที่เข้ามาแต่ทีแรกนะ กลับมามาพ้อบันไดนี่ ฮ้วย เลยสิขึ้นไปเบิ่งกันนะว่ามันหยังซั้นเดะ บันไดแหม นี่ข้างข้าง หม้องสิขึ้นบันได คือสิเป็นทางขึ้นหอระฆัง แม่นหอระฆังนะครับ ย่างขึ้นไปก็เห็น มองลงมาก็เห็นทางที่รถเข้าไปข้างหลังถ้ำ ต้นไม้ก็ร่มเย็น ฟ้าก็แจ่มใสมื้อนี้ นี่ก็เป็นต้นไม้อิหยังดอก เพิ่นเฮ็ดเป็นเสา ที่สิเอาปูนเฮ็ดนั่นล่ะ ก็เฮ็ดเป็นทรงต้นไม้ เฮ็ดให้มันคือต้นไม้ว่าซั้นเถาะไป เนี่ยผมก็ส่องลงมาเห็นหม้องห้องโถงแรกที่เข้ามาล่ะครับ สวยงาม คนก็ทยอยกลับไปแหน่แล้ว เข้ามาเดี๋ยวออกไปอยู่น่ะคนก็ดาย อันนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดใหม่ เดี๋ยวก็สิลงไปครับบัดนี้ สิลงกลับออกไปห้องโถงคือเก่าพู้นล่ะ นี่ก็สิย่างย้อนเข้ามาห้องโถงคือเก่านี่ล่ะ ก็ได้ย่างเข้าไปหม้องหม้องนี้ทันได้เข้ามา หม้องที่เพิ่น ไว้พระพุทธรูปหลายอยู่ หลายองค์ สวยงามครับ ก็สิมีรูปปั้น ไว้หลายองค์อยู่คือกัน หลายหลวงปู่ ผู้ใด จำว่าได้หลวงปู่หยังก็เบิ่งเอา <laughs> หลาย นี่ก็เป็นภาพขาวดำหลวงปู่หยังแน่บุ เบิ่งเอา <laughs> หลายหลวงปู่ดังๆอยู่เด้ร่วมกันอยู่ นี่ก็เป็นหลวงปู่หนึ่งหลวงปู่หลุย อยู่ข้างๆนี่ก็หลวงปู่หยังบุเดี๋ยวบ่เห็น ผู้ใดจำได้ก็เบิ่งเอา <laughs> นี่ก็ย่างใต้ พระลานหินนะครับนี่ หิน คล้ายๆเป็น ถ้ำนะครับ หมู่นี้พระพุทธรูปก็หลายองค์สวยงาม เพิ่นใส่ตู้กระจกไว้ ก็สิบ่เห็นชัดมันแสงสะท้อนเนาะครับ ห้องโถงใหญ่นี่ก็คนทยอยมากราบไหว้สักการะ ย่างมาทางนี่ก็โอ้มืดจักหน่อยเด้อครับ ย่างไต่หินมานี่ก็สิ มาพ้อเขาหม้องฆ้องคนตีฆ้อง ที่หม้องขึ้นมาแต่ทีแรกนะครับ คือย้อนกลับมาห้องโถงอีกทีหนึ่ง นี่ก็เป็น ที่เห็นตั้งที่แรกนะครับ ปู่หยังบุเบิ่งเอาเดี๋ยวบ่เห็น <laughs> นี่ก็สิเป็นทางขึ้นไป เดี๋ยวสิพาย่างขึ้นไปอยู่ ถ่ายแถวนี้ก่อน รูปหยังอ่านไว้จั่งใดก็อ่านเอาเด้อเดี๋ยวบ่เห็นดอก กำลังย่างมาทางนี้มุมนี้ก่อน มาฮอดหม้องนี้แล้วผม ตกไปพื้นลงไป <laughs> ลืมเบิ่ง มันเป็นพัก เป็นชั้น บัดนี้สิพาขึ้นไปหม้องบันไดนั่นล่ะ สิเป็น ปล่องเป็น ถ้ำเข้าไป เป็นบันไดขึ้นไปอยู่ ก็สิมืดจักหน่อย ก็สิมีแสงส่องเข้ามาอยู่ดอก เพราะว่ามันแดด นั่นอยู่ ก็มาสิมาพ้อพระพุทธรูปอยู่ หลายองค์อยู่ข้างในนี่ก็ได้ สิมากราบไหว้ก็เข้ามาข้างในพี่ก็มี สามองค์สี่องค์อยู่ ทางเข้ามาก็สิมี รูปอิหยังรูปหม้องนี้ก็มืดมืดจักหน่อย รูปพระน้อย <laughs> เพิ่น แปะไว้นำผนัง หิน ก็มีรูปนี่รูปสุดท้ายก็มาอยู่มุมนี่ องค์หนึ่ง ก็สิมีช่องแสงออกมา สิมืดจักหน่อยแล้วเห็นบ่ครับ นี่แหละ ก็มันจุดกราบไหว้อีกหม้องหนึ่ง กับแผ่นอิหยังเพิ่นเฮ็ดไว้ แผ่นเสมาติ นี่เป็นผนังถ้ำ มองไปก็มี รูปพระสวยงามครับ ก็เป็น จุดหนึ่ง ที่ต้องมากราบไหว้ ของวัดถ้ำกลองเพล เออ ก็ ก็สิมีส่ำนี้ล่ะครับ ผู้ใดอยากมากราบไหว้ก็มา มาขอพร ให้สบายใจ ก็สิเอาส่ำนี้ล่ะก็กับเนาะ ผู้ใดอยากมาก็มา วัดถ้ำกลองเพล ของหนองบัวลำภูเรานี่ล่ะ สวยงาม พู้น ทางขึ้นมา